สูงกว่า 25 พรรษาไม่ต้องกราบนะครับ ก็ผม 25 พรรษาครับผม ครับ
ครับผม อีก30 วินาทีครับเตาอบมาถือว่าพร้อมครับ พร้อมแล้วนะครับอันนี้มนต์กราบหลวงพ่อพร้อมกันครับกราบ
พุทโธเมนาโถ
กราบ
ธัมโมเมนาโถ
กราบ
สังโฆเมนาโถ
ในนามโครงการธรรมยาตราสุวรรณภูมิสู่พุทธภูมิ กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูธรรมจักรเสมารักษ์ ที่เมตตานุเคราะห์ให้คณะธรรมยาตรารุ่นที่2ได้พักพิงภายใน วัด แล้วก็ให้ความอนุเคราะห์ประชาสัมพันธ์บอกบุญญาติโยมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีนะครับวันมาเมื่อวานไม่มีโอกาสได้กราบถวายความเคารพนะท่านก็ยืนต้อนรับอยู่เราก็รีบไปปักกฎกันนะครับว่าวันนี้ก็จะได้กราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ให้กำลังใจพระหนุ่มเณรน้อย แล้วก็ ให้ ข้อคิดนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสัญจรจาริกตามเส้นทางธรรมกราบนิมนต์ครับผม
ครับก็ ขอโอกาสพระเถระแล้วก็สวัสดี สาธุมิตรทุกท่าน ผมพระครูธรรมจักรเสมารักษ์ ก็ดีใจนะครับ ที่ได้ต้อนรับคณะญาตา ที่ได้มาแวะเยี่ยมเยียนถือว่ามาเยี่ยมเยียนกันเนาะถือว่ามัน ก็ถือว่าเป็นบุญของวัดโยม เป็นบุญของวัดเป็นบุญของโยม ในเขตตำบลเสมาเรา ได้ทำบุญกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ทั่วประเทศเนาะถือว่าทั่วประเทศแหละมาในคณะนี้ก็ ผมก็ มีความยินดี ที่พวกเรา ได้จรรโลงศาสนาให้กันไป ก็ ดีใจครับก็ถ้ามีโอกาสหน้า แต่ก็ขอให้แวะมาอีกนะครับผมถ้ามีโอกาสหน้าถือว่า หมดภารกิจตัวนี้ จะพาญาติโยม คณะหรือว่ามากราบพระนอนมาก็เชิญได้ครับผมเด้อมาก็ อยู่วัดนี่แหละก็มาก็ขอให้คณะ เดินทางจาริกด้วยความประสบความสำเร็จที่ตามที่มุ่งมั่นปรารถนาไว้ขอให้อยู่ใน ก็ ขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพ ก็คงจะปิดโครงการวันที่ 10นี้ก็ขอให้สุขภาพทุกท่านแข็งแรงทุกคนครับผมสวัสดีครับผม
สา
ธุ ในนามตัวแทนของคณะสงฆ์ธรรมยาตรา ข้าพผมก็ขอ ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูธรรมจักรเสมารักษ์ ที่ให้การต้อนรับและก็ ให้เสนาสนะคือให้ทุกอย่าง ข้าพผมก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยออกถวายนั่นกันเนาะ ถวายแสดงถวายคณะต่อไปให้หมดตัวแทน สา ธุ ถวายคณะต่อไป
ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผมนี่ก็จะเป็นค่าน้ำค่าไฟลงไป แต่ทีนี้ ผมก็ขอถวายมอบกลับคืนครับเพื่อเปลี่ยนค่าพาหนะในการเดินทางในการนี้ต่อไปครับผมที่โทรมาทุกครับ
คณะตัวแทนของคณะสงฆ์
กลางดง
ตามมา16 วัดแล้วจ้า
เดี๋ยว พุทธิกชนชาวพุทธชาวอำเภอสูงเนินชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับ คณะธรรมยาตราท่านจะเดินนะครับออกจากวัดธรรมจักรเสมารามตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ไปปราสาทเมืองแขกตำบลโคราชนะครับจุด พักวัดยานโสภิตวนารามวัดป่าสูงเนินไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ถ้ำยานมุนีหลวงปู่เสากตะสีโลหลวงปู่มั่นพริตโตหลวงปู่มียานมุนีหลวงปู่จันทร์สาชนะประโชโตหลวงปู่ทาจารุธรรมโมหลวงพ่อสุภีสุสัญญโม อดีตเจ้าวัดวัดซับมืดนะครับที่ถ้ำยานมุนีวัดป่าสูงเนินนะครับ พี่น้องชาวตลาดสูงเนินที่รับชมสูงเนินบ้านฉันอยู่นะครับก็ถวายน้ำปานะนะครับ ได้ที่วัดยานโสภิตวนารามพี่น้องตำบลโคราชนะครับ ก็ ถวายน้ำปานะตลอดเส้นทางทางเดินไปเขื่อนกุดหินที่ปราสาทเมืองแขกโนนกูแล้วเราจะไปที่วัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาคืนนี้พักที่วัดสุขาวดีนะครับตำบลสูงเนินนะครับ พระอธิการลาพัทธิโยนะครับเจ้าวัดวัดสุขาวดี พี่น้องชาวเมียนมาชาวสปป.ลาวชาวกัมพูชานะครับก็เตรียมต้อนรับที่วัดสุขาวดีพรุ่งนี้ใส่บาตรตอนเช้านะครับ ก็ฝากไปถึงพี่น้องชาวสุขาวดีนะครับก็ ฝากข่าวไปถึงโรงงานอุตสาหกรรมแหลมทองนะครับที่มี พนักงานชาวเมียนมาหลายหมื่นชีวิตนะครับก็ ไปแต่งชุดประจำชาติใส่บาตรเพื่อเป็นอัตลักษณ์นะครับให้ชาว ต่างบ้านต่างเมืองเขาได้เห็นเนาะว่าสูงเนินเราก็มีความสวยงามนะครับทางพระพุทธศาสนา คณะสงฆ์จากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับจุดเริ่มต้นคือจังหวัดบุรีรัมย์ส่วนมากเป็นพระสงฆ์ทั่วประเทศนะครับ เดิน ยาตราผ่าน อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับเพื่อ ในคณะสงฆ์นะครับ ท่านจะคัดเลือกไป ธุดงค์ต่อที่ประเทศอินเดียนะครับ ตอนนี้ผ่านเมืองเสมากำลังจะผ่านเมืองเสมาไปนะครับ โบราณสถานเมืองเสมา คณะสงฆ์หมู่ใหญ่เลยนะครับ ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ที่ ธรรมยาตราผ่านอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ พี่น้องชาวตำบลโคราชนะครับ ตอนนี้ท่านจะเดินทางไปที่ปราสาทเมืองแขกปราสาทโนนกูนะครับ และพี่น้องตำบลสูงเนินนะครับ ที่วัดยานโสภิตวนารามนะครับ วัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาท่านจะพักที่นั่นนะครับ เพื่อ ไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายวิปัสสนากรรมฐาน หลวงปู่เสากตสีโล หลวงปู่มั่นปริสโต หลวงปู่มียานมุนี หลวงปู่จันทร์สาชนะประโชโต หลวงปู่ทาจารุธรรมโม หลวงปู่สุภีสุสัญญโมนะครับ ที่ถ้ำยานมุนีวัดป่าสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็พี่น้องชาวตำบลสูงเนินตำบลโคราชนะครับ สามารถถวายน้ำปานะได้นะครับ คณะสงฆ์ทั่วประเทศนะครับ เดินธรรมยาตรานะครับ จาก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไปสระบุรีแล้วก็มา จังหวัดนครศรีมาสิ้นสุดที่วัดพยัพนะครับ เดินทางมาอำเภอสูงเนินนะครับคณะธุดงค์นะครับ เดินผ่านบ้านหินตั้งนะครับ สัญลักษณ์สักการะบูชานะครับ อายุ 2,500 ปีนะครับ บ้านหินตั้งอายุ 2,500 ปีนะครับ ก่อนมีพุทธศาสนานะครับ ก็ที่นี่นะครับมีอารยธรรมของมนุษย์ที่อยู่นะครับ ที่บ้านหินตั้งนะครับตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา คณะสงฆ์จาก เดินทางมาจากบุรีรัมย์ไปสระบุรีแล้วก็มาโคราชนะครับ สิ้นสุดที่วัดพยัพ ตอนนี้จะเดินทางไปวัด สุขาวดีนะครับ จุดที่ผ่านก็จะมีปราสาทเมืองแขกปราสาทโนนกูวัดยานโสภิตวนาราม วัดป่าสูงเนินนะครับอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้เดินทางผ่าน หมู่บ้านหินตั้งนะครับ อารยธรรมโบราณของอำเภอสูงเนินนะครับ ทุกบ้านนะครับ โซนนี้จะมีหินตั้งทุกหลังนะครับมีหินตั้ง ก็เป็นเขาเรียกว่า สักการะนะครับ เป็นศาสนาผีก่อนศาสนาพุทธนะครับ ก่อนจะมีพุทธศาสนาก็มี ศาสนาผีก่อนนะครับ แล้วก็ ดัดแปลงมาเป็น ธรรมจักรเสมานะครับ ดูไกลๆนะครับ จะคล้ายๆธรรมจักรนะครับ ที่นี่อายุ 2,500 ปีนะครับ อารยธรรมโบราณของอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ผ่านหมู่บ้านที่ตั้งคณะธรรมยาตราจากบุรีรัมย์นะครับสระบุรีแล้วก็ผ่านมาอำเภอสูงเนินจะกลับไปสิ้นสุดที่วัดพายัพนะครับ อำเภอเมืองแล้วก็บิณฑบาตที่ลานอนุสาวรีย์คุณย่าโมนะครับ คณะพระธุดงค์นะครับเดินทางผ่านบ้านหินตั้งแล้วนะครับตอนนี้จะมุ่งหน้าสู่ตำบลโคราชนะครับปราสาทเมืองแขกปราสาทโนนกูนะครับต้นกำเนิดของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่งได้ไหม แป๊บนึงก็ได้แป๊บนึง คณะธุดงค์ธรรมยตานะครับผ่านอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับเดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มุ่งหน้าสู่วัดพายัพนะครับ สถานที่ต่อไปก็คือปราสาทเมืองแขกปราสาทโนนกู่วัดยานโสภิตวนารามวัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ สาธุชนชาวพุทธนะครับก็เตรียมต้อนรับท่านได้นะครับที่วัดยานโสภิตวนารามนะครับท่านจะพักที่นั่นนะครับก็พี่น้องชาวตลาดสูงเนินนะครับถวายน้ำปานะนะครับ ปัจจัยการเดินทางนะครับก็สะดวกท่านได้นะครับตลาดชาวตลาดสูงเนินนะครับก็ออกโนทนาบุญกับพระเดชพระคุณท่านทุกรูปทุกท่านเลย คณะพระธุดงค์จากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเดินทางธรรมยาตราสระบุรี มาจังหวัดโคราชและไปสิ้นสุดที่ วัดพยัพนะครับเดินทางออกจากบ้านหินตั้งตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับมุ่งหน้าจุดแรกนะครับวัด ป่าสูงเนินนะครับจะพักที่นั่นนะครับแต่จะแวะชมปราสาทเมืองแขกปราสาทโนนกูนะครับ จุดพัก จำวัดคืนนี้ที่วัด สุขาวดีนะครับสูงเนินบ้านฉันนะครับวันนี้วันที่ 3 มกราคม 2568 นะครับ คณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับทั่วประเทศนะครับ เพื่อเดินทางไป ธุดงค์ประเทศอินเดียนะครับเพื่อทดสอบกำลังใจในการเดินทางไปประเทศอินเดียนะครับ หลังจากสิ้นสุดโครงการธรรมยาตราท่านก็จะไปธุดงค์ที่ประเทศอินเดีย นี่เป็นการทดสอบสมรรถภาพนะครับจากสระบุรีบุรีรัมย์สระบุรีโคราชนะครับท่านจะไปบิณฑบาตหน้า คุณย่าโมนะครับวันสิ้นสุดนะครับที่ บิณฑบาตหน้าย่าโมนะครับ พี่น้องชาวตลาดสูงเนินผู้ที่ชนชาวพุทธชาวนครราชสีมานะครับ จุดที่ท่านจะพักนะครับที่วัดยานโสภิตวนารามวัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมากับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อเสากตาสีโลหลวงปู่มั่นบริสุทธโตหลวงปู่มียานมุนีหลวงปู่จันทร์สาชนะประโชโตหลวงปู่ทาจารุธโมหลวงปู่สุภีสุสัญญโมที่วัดยานโสภิตวนารามนะครับ ท่านจะเดินทางผ่านปราสาทเมืองแขกปราสาทโนนกูนะครับแล้วก็แวะพักที่วัดยานโสภิตวนารามนะครับ ส่วนเย็นนี้นะครับท่านก็จะจำวัดที่วัดสุขาวดี ตอนเช้าก็สามารถทำบุญใส่บาตร คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ได้ที่วัดสุขาวดีตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาต้องขอขอบคุณนะครับอนุโมทนาบุญกับพระเดชพระคุณท่านพระครูธรรมจักรเสมารักษ์เจ้าคณะตำบลเสมาเขต 2เจ้าวัดวัดธรรมจักรเสมาราม อุบาสกอุบาสิกาชาวตำบลเสมานะครับ ถวายการต้อนรับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับ ภัตตาหารเช้านะครับ แล้วก็ให้การต้อนรับอย่างดีร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นที่ปราสาท เมืองเสมานะครับ เมื่อคืนนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับแม่ๆด้วยนะครับ เดินทางไกลมาจากบุรีรัมย์สระบุรีโคราชนะครับ คนไหนไปอินเดียเนาะไปอินเดียด้วยไหมเนี่ย ไปอินเดียด้วยนะครับ อันนี้ทดสอบกำลังใจก่อนเดินทางธุดงค์ไปอินเดียนะครับ สูงเนินก็ยินดีต้อนรับนะครับอนุโมทนาบุญกับพระเดชพระคุณท่านด้วยนะครับ ที่มาใช้อำเภอสูงเนินนะครับ ได้บอกบุญกับชาวอำเภอสูงเนินนะครับ ที่ท่านเดินทางผ่านนะครับ สูงเนินบ้านฉันนะครับ พี่น้องชาวตลาดสูงเนินชาว ตำบลใกล้เคียงนะครับ ท่านจะไปพักที่วัดยานโสภิตมนาราม ตอนนี้ผ่านบ้านหินตั้งแล้วนะครับ สูงเนินบ้านฉันครับ ขณะนี้นะครับคณะสงฆ์นะครับ ธรรมยาตรานะครับ ผ่านอำเภอสูงเนินนะครับ มาจากบุรีรัมย์ไปสระบุรีนะครับ ตอนนี้มาที่วัดธรรมจักรเสมารามนะครับ ถึง กลางทุ่งแล้วนะครับ แยกกุดหินนะครับ จะไปเขื่อนกุดหินเพื่อ ไปปราสาทเมืองแขกปราสาทโนนกูนะครับ ไปพักที่วัดยานโสภิตวนารามนะครับ สักครู่นะครับ แล้วก็คืนนี้จำวัดที่วัด สุขาวดีนะครับ พี่น้องชาวอำเภอสูงเนิน ชาวตำบลสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ให้การต้อนรับถวายน้ำปานะได้นะครับ ชาวตลาดสูงเนินนะครับ ท่านจะไปพักที่วัดป่าสูงเนินนะครับ ตอนนี้จะไปปราสาทเมืองแขกนะครับ อีกประมาณ 2 กิโลนะครับ ปราสาทเมืองแขก แล้วก็เดินทางต่ออีก 1 กิโลไปวัดยานโสภิตวนารามนะครับ แล้วก็เดินทางอีก 3 โลไปวัดสุขาวดี คืนนี้จำวัดที่สุขาวดีนะครับ ถึงวัดสุขาวดีประมาณบ่าย 2 โมงโดยประมาณนะครับ ก็เดินอาจจะชมปราสาทหน่อยก็อาจจะบ่าย 3 โมงประมาณนั้นนะครับ ช่วงเที่ยงๆก็จะถึงวัดยานโสภิตวนารามแล้วนะครับ ก็ร่วมถวายน้ำปานะปัจจัยค่าเดินทางได้นะครับ เอาอนุโมทนาบุญกับ พระเดชพระคุณท่านทุกรูปทุกองค์แล้วก็แม่ๆด้วยนะครับ ที่เดิน ธุดงค์ธรรมยาตรานะครับ สิ้นสุดที่วัดพยัพบิณฑบาตหน้า ท้าวสุนานารีนะครับ แล้วก็จะ บิณฑบาตรอบยามัวเนาะที่นั่นนะครับ แล้วก็ ส่วนทางต่อไปของท่านก็คือการธุดงค์ที่ประเทศอินเดียนะครับ อันนี้คือการทดสอบกำลังใจนะครับ ก่อนจะไป อินเดียนะครับ ตามรอยนะครับ แสวงบุญนะครับ ตอนนี้นะครับคณะ ธุดงค์ธรรมยาตรานะครับ ก็เดินทางมาถึงกลางทุ่งแล้วนะครับ ริมถนน คลองชลประทานนะครับ ทุ่งสูงเนินกับทุ่งหินตั้งนะครับ มุ่งหน้าสู่เขื่อนกุดหินนะครับ พี่น้องชาวตำบลโคราชนะครับ จะถวายน้ำปานะก็ได้นะครับ ที่ปราสาทเมืองแขกปราสาทโนนกูนะครับ หรือว่าชาวตลาดสูงเนินนะครับ ท่านก็ถวายน้ำปานะได้ที่วัดยานโสภิตวนาราม วัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินตอนนี้อุบาสกบริการนะครับถวายการรอถวายการต้อนรับที่วัดยานโสภิตวนาราม วัดป่าสูงเนินแล้วนะครับ โดยพระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตยานประยุทธ์เจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าวัดวัดป่าสูงเนินนะครับ วัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นสายหลวงปู่เสาคตสีโลนะครับ ในวัดยานโสภิตนารามมีถ้ำ ประติมากรรมเลียนแบบธรรมชาติโดยฝีมือมนุษย์นะครับ วัดป่าสูงเนินก็สร้างไว้สมัย 2557 นะครับงบประมาณ 5 ล้านบาทนะครับ สวยงามมากนะครับข้างในประดิษฐานพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายวิปัสสนากรรมฐานหลวงปู่เสาคตสีโลหลวงปู่มั่นพริสโต หลวงปู่มียานมุนีนะครับ เจ้าสำนักนะครับ เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นนะครับ อาจารย์ของหลวงตามหาบัวอาจารย์ของหลวงปู่ทาจารุธโมวัดถ้ำซับมืดอาจารย์ของหลวงปู่สุภีสุสันตโมนะครับ ด้านในก็มีหลวงปู่จันทร์สาชนะประโชโตหลวงปู่ทาจารุธโมแล้วก็หลวงปู่สุภีด้วยนะครับ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ ขณะนี้นะครับคณะสงฆ์นะครับ ธรรมยาตรานะครับ ผ่านอำเภอสูงเนินนะครับ มาจากบุรีรัมย์ไปสระบุรีนะครับ ตอนนี้มาที่วัดธรรมจักรเสมารามนะครับ ถึง กลางทุ่งแล้วนะครับ แยกกุดหินนะครับ จะไปเขื่อนกุดหินเพื่อ ไปปราสาทเมืองแขกปราสาทโนนกูนะครับ ไปพักที่วัดยานโสภิตวนารามนะครับ สักครู่นะครับ แล้วก็คืนนี้จำวัดที่วัด สุขาวดีนะครับ พี่น้องชาวอำเภอสูงเนิน ชาวตำบลสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ให้การต้อนรับถวายน้ำปานะได้นะครับ ชาวตลาดสูงเนินนะครับ ท่านจะไปพักที่วัดป่าสูงเนินนะครับ ตอนนี้จะไปปราสาทเมืองแขกนะครับ อีกประมาณ 2 กิโลนะครับ ปราสาทเมืองแขก แล้วก็เดินทางต่ออีก 1 กิโลไปวัดยานโสภิตวนารามนะครับ แล้วก็เดินทางอีก 3 โลไปวัดสุขาวดี คืนนี้จำวัดที่สุขาวดีนะครับ ถึงวัดสุขาวดีประมาณบ่าย 2 โมงโดยประมาณนะครับ ก็เดินอาจจะชมปราสาทหน่อยก็อาจจะบ่าย 3 โมงประมาณนั้นนะครับ ช่วงเที่ยงๆก็จะถึงวัดยานโสภิตวนารามแล้วนะครับ ก็ร่วมถวายน้ำปานะปัจจัยค่าเดินทางได้นะครับ เอาอนุโมทนาบุญกับ พระเดชพระคุณท่านทุกรูปทุกองค์แล้วก็แม่ๆด้วยนะครับ ที่เดิน ธุดงค์ธรรมยาตรานะครับ สิ้นสุดที่วัดพยัพบิณฑบาตหน้า ท้าวสุนานารีนะครับ แล้วก็จะ บิณฑบาตรอบยามัวเนาะที่นั่นนะครับ แล้วก็ ส่วนทางต่อไปของท่านก็คือการธุดงค์ที่ประเทศอินเดียนะครับ อันนี้คือการทดสอบกำลังใจนะครับ ก่อนจะไป อินเดียนะครับ ตามรอยนะครับ แสวงบุญนะครับ ตอนนี้นะครับคณะ ธุดงค์ธรรมยาตรานะครับ ก็เดินทางมาถึงกลางทุ่งแล้วนะครับ ริมถนน คลองชลประทานนะครับ ทุ่งสูงเนินกับทุ่งหินตั้งนะครับ มุ่งหน้าสู่เขื่อนกุดหินนะครับ พี่น้องชาวตำบลโคราชนะครับ จะถวายน้ำปานะก็ได้นะครับ ที่ปราสาทเมืองแขกปราสาทโนนกูนะครับ หรือว่าชาวตลาดสูงเนินนะครับ ท่านก็ถวายน้ำปานะได้ที่วัดยานโสภิตวนาราม วัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินตอนนี้อุบาสกบริการนะครับถวายการรอถวายการต้อนรับที่วัดยานโสภิตวนาราม วัดป่าสูงเนินแล้วนะครับ โดยพระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตยานประยุทธ์เจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าวัดวัดป่าสูงเนินนะครับ วัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นสายหลวงปู่เสาคตสีโลนะครับ ในวัดยานโสภิตนารามมีถ้ำ ประติมากรรมเรียนแบบธรรมชาติโดยฝีมือมนุษย์นะครับ วัดป่าสูงเนินก็สร้างไว้สมัย 2557 นะครับงบประมาณ 5 ล้านบาทนะครับ สวยงามมากนะครับข้างในประดิษฐานพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายวิปัสสนากรรมฐานหลวงปู่เสาคตสีโลหลวงปู่มั่นพริสุโต หลวงปู่มียานมุนีนะครับ เจ้าสำนักนะครับ เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นนะครับ อาจารย์ของหลวงตามหาบัวอาจารย์ของหลวงปู่ทาจารุธรรมโมวัดถ้ำซับมืออาจารย์ของหลวงปู่สุภีสุสันตโมนะครับ ด้านในก็มีหลวงปู่จันทร์ศาสนประโชโตหลวงปู่ทาจารุธรรมโมแล้วก็หลวงปู่สุภีด้วยนะครับ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ
รับพรเด้อ
ค่ะ นั่งยากนั่งตอนนี้นั่งไม่ไหว ยืนก็ได้นะ
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับก็ริมทางก็จะมีชาวสูงเนินนะครับ ก็ทำบุญนะครับ ถวายปัจจัยในการเดินทางของคณะสงฆ์นะครับ ที่ธรรมยตาผ่านอำเภอสูงเนินนะครับ ท่านก็จะไป ที่วัดสุขาวดีนะครับ เส้นทางต่อไปตอนนี้นะครับ จะไปปราสาทเมืองแขกปราสาทโนนกูนะครับตำบลโคราชนะครับแล้วจะไปพัก ที่วัดยานโสภิตวนารามวัดป่าสูงเนินนะครับ ขณะนี้นะครับคณะพระ ธรรมยาตรานะครับ ก็ มุ่งหน้าสู่บ้านกุดหินนะครับ จะเดินทางผ่านเขื่อนกุดหินนะครับ ไป ปราสาทเมืองแขกปราสาทโนนกูตำบลโคราชนะครับ บ้านกกอกนะครับ ที่มาของคำว่าโคราชนะครับ ปราสาทเมืองแขก เนี่ยนะครับ เป็นเมืองโบราณที่เดิมโคราช พระพุทธไสยาสน์ศิลาธรรมจักรล้ำค่าสมโอวาทลตี ประเพณีกินข้าวค่ำนะครับ ที่นี่ เป็นคำว่า โคราชอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวพาเราไปชมกันที่มาของคำว่าโคราช ตำบลโคราชนะครับ จะเดินไปถิ่นเดิมโคราชนะครับคำว่าโคราชนะครับ เพราะว่าเราไปที่เมืองเสมาคำว่านครราชสีมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเดินไป เมืองโคราชครับ ข้างหน้าจะเป็นเมืองโคราชอันนู้นเป็นเมืองนครราชสีมาครับ เอารวมกันจากสองเมืองก็เป็น นครราชสีมาและก็โคราชนะครับ
รับพรเด้อ
ค่ะ นั่งยากนั่งแบบนี้นั่งไม่ไหว มาป่า
อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับก็ริมทางก็จะมีชาวสูงเนินนะครับ ก็ทำบุญนะครับ ถวายปัจจัยในการเดินทางของคณะสงฆ์นะครับ ที่ธรรมยตาผ่านอำเภอสูงเนินนะครับ ท่านก็จะไป ที่วัดสุขาวดีนะครับ เส้นทางต่อไปตอนนี้นะครับ จะไปปราสาทเมืองแขกปราสาทโนนกูนะครับตำบลโคราชนะครับแล้วจะไปพัก ที่วัดยานโสภิตวนารามวัดป่าสูงเนินนะครับ ขณะนี้นะครับคณะพระ ธรรมยาตรานะครับ ก็ มุ่งหน้าสู่บ้านกุดหินนะครับ จะเดินทางผ่านเขื่อนกุดหินนะครับ ไป ปราสาทเมืองแขกปราสาทโนนกูตำบลโคราชนะครับ บ้านกกอกนะครับ ที่มาของคำว่าโคราชนะครับ ปราสาทเมืองแขก เนี่ยนะครับ เป็นเมืองโบราณที่เดิมโคราช พระพุทธไสยาสน์ศิลาธรรมจักรล้ำค่าสมโอวาทรดี ประเพณีกินข้าวค่ำนะครับ ที่นี่ เป็นคำว่า โคราชอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวพาเราไปชมกันที่มาของคำว่าโคราช ตำบลโคราชนะครับ จะเดินไปที่เดิมโคราชนะครับคำว่าโคราชนะครับ เพราะว่าเราไปที่เมืองเสมาคำว่านครราชสีมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเดินไป เมืองโคราชครับ ข้างหน้าจะเป็นเมืองโคราชอันนู้นเป็นเมืองนครราชสีมาครับ เอารวมกันจากสองเมืองก็เป็น นครราชสีมาและก็โคราชนะครับ คณะธุดงค์ธรรมยาตราจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงเขื่อนระบายน้ำ บ้านกุดหินตำบลโคราช อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านจะเดินทางไปปราสาทเมืองแขกแล้วก็ไปพักที่วัดยานโสภิตวนารามนะครับวัดป่าสูงเนิน สักครู่นะครับ แล้วก็ไปจำวัดที่วัดสุขาวดีนะครับ เขื่อนระบายน้ำบ้านกุดหินตำบลโคราชอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ พระคุณเจ้านะครับ จาก ทั่วประเทศเลยนะครับ ที่เริ่มต้นจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ธรรมยาตราจากสระบุรีนะครับ มาโคราชแล้วก็ไปสิ้นสุดที่วัดพยัพนะครับ ตอนนี้จะไป จำวัดที่วัด สุขาวดีนะครับ ตอนนี้ท่านจะไปชมปราสาท เมืองแขกปราสาทโนนกูนะครับ ชาวบ้านกุดหินนะครับ ก็รอใส่บาตรนะครับ
ปราสาทเมืองแขกเลี้ยวซ้าย
ปราสาทเมืองแขกครับเดี๋ยว
เงินให้โยมเลย
กักรถตรงนั้นแหละพี่แดง
โอเคครับขอบคุณครับพักตามสบาย รับน้ำแล้วพักตามสบายครับ
5 ชั่วโมง
5 นาที